โอ้ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม โอ้ ถึงไหมถึง5 โลไหม สองคน ดึงเบ็ดอยู่ โอ้ ได้หนึ่งตัวแล้ว ปลาอะไรเนี่ย ปลากระสูด ไหนล่ะปลา เดี๋ยวปลาถูกปลา เอาหลุดอีกแล้ว
อันนี้ปลากาย
นี่ยาวปลากายท่านผู้ชม มีลุ้นท่านผู้ชมมีลุ้น นายพรานบอกมีกระตุกแล้ว ปลาก็ดีอยู่น่าไง ตั้ง 3-4 ตัว เพียบเลย ได้มา4 ตัว เบ็ดไม่ได้ปลาตอนนี้มากเอาแหแล้วท่านผู้ชม เก็บปลาเล็กแล้ววันนี้ เมื่อวานได้ปลาใหญ่ไป หลายโลไหม ตัวใหญ่มั้ย
ประมาณ4 โล
โอ้ตัวใหญ่นี่ ถึง4 กิโลก็ตัวใหญ่4-5 ตัว อีกครั้งหนึ่งก็พอต้มแล้ว ยังมีอีกตัวหนึ่ง เอ้าไม่เอา ไม่มี ได้จังได้ตัวหนึ่ง วันนี้เก็บ ทีละหน่อยละ เก็บเยอะไม่ได้แล้วท่านผู้ชมมันไม่มีปลา วันนี้ถือว่าแย่มากท่านผู้ชม ยังไม่ได้ปลาเลย มีแค่นี้ ตามมาดูปลาท่านผู้ชมบอกว่าได้ปลาตัวใหญ่ ไกลไหมย้อนไปนู่นหรือไปอยู่ตรงนี้ที่ได้ เลย ได้ปลาท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูปลา นี่คนได้ปลา ตัวใหญ่มากเลยนะ ตอนเรามาถ่ายยังไม่ได้ตอนนี้ได้แล้ว ตัวเบ้อเร่อเลย นะ โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ยกไม่ขึ้นเลยอะ ไม่ใช่7 โลเลยเหรอ ใช่ไหม โอ้4 กิโลได้มั้ง4 กิโล5 กิโลได้ปะโอ้ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม โอ้ ถึงไหมถึง5 โลไหม
5-6 โล
นะ
ประมาณ
ท่านผู้ชมอยู่คนเดียวนะ เอาคนเดียวได้จริงๆด้วยโอเคขอบคุณมากเลย สายกมาให้ดู เอ้ยต้องสองมือนะท่านผู้ชม เนี่ย ชักอยู่คนเดียวได้ปลาเลยโอเคสวยงาม มีตายฮะ โอ้ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม โอ้ ถึงไหมถึง5 โลไหม4 กิโล5 กิโลได้ปะโอ้ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม โอ้ เอ้ยต้องสองมือนะท่านผู้ชม เนี่ย ชักอยู่คนเดียวได้ปลาเลยโอเคสวยงาม